เจ้า ตี้นี่เป๋นศูนย์เฮียนฮู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านครูขนิษฐาเจ้า อันนี้เป๋นจุดตี้ฮับกลุ่มต่างๆ นะเจ้า มาศึกษาเฮียนฮู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดนะเจ้า ก็มีคณะต่างๆ มาดูงานอยู่ตลอด ถ้าจะมาก็ต้องประสานก่อนนะเจ้า วันนี้พอดีเจ้าของบ้านเปิ้นยังบ่อยู่เตื้อ ก็เลยจะมาหื้อทุกท่านมาดูแต่ละจุดในบ้านเปิ้นก่อนนะเจ้า เจ้า ในบริเวณบ้านครูลุงนะเจ้า ก็ค่อนข้างกว้างเนาะ แล้วก็มาแปลกต๋าตรงนี้แหมอันก็คือจุดห้องน้ำเจ้า เนื่องจากบ้านครูลุงฮับคนดูงานตลอด ก็จะมีห้องน้ำตี้เปิ้นทำไว้สำหรับฮับคนตี้มาดูงาน มาดูความ เปิ้นฮ้องว่าหยัง บ้านๆ นะเจ้า อันนี้ก็คือใจ๊ไม้ไผ่มาทำเป๋นแผงกั้นห้องน้ำ ก็ดูดีดูงามไปแหมแบบนึ่งนะเจ้า อันนี้ถ้าใผตี้อยากเอาไปปรับใจ๊เนาะ เอาไปปรับใจ๊ได้เลยนะเจ้า ในเรื่องของก๋านเอาไม้ไผ่มาทำเป๋นแผงกั้นหน้าห้องน้ำ งามไปแหมแบบเจ้า เจ้า อันนี้จะเป๋นก๋านเลี้ยงไก่ไข่ของบ้านครูลุง บ้านครูขนิษฐาเจ้า จะมีอยู่สองรางใหญ่ๆ อันนี้น่าจะเก็บไข่ไปหมดละ เจ้า สำหรับขี้ไก่ตังลุ่มก็จะเอาไว้ไปเป๋นปุ๋ยนะเจ้า เป๋นปุ๋ยในก๋านปลูกผัก บ่มีกลิ่นเหม็นนะเจ้า มาอยู่ตรงนี้บ่ได้กลิ่นเหม็นขี้ไก่เลย เจ้า สำหรับจุดนี้จะเป๋นก๋านเลี้ยงแหน่แดงนะเจ้า แหน่แดงตรงนี้ก็เอาไว้หื้อไก่หื้อป๋า เลี้ยงง่ายเจ้า แหน่แดง มีประโยชน์นักขนาดเลย เนี่ยเป๋นลักษณะแบบนี้เจ้า เลี้ยงง่ายเจ้า อันนี้ โอ้ เปิ้นเลี้ยงไว้นักเลยนะเจ้า อันนี้ก็จะประหยัดในเรื่องของอาหารไก่ อาหารป๋า แล้วก็เลี้ยงแบบง่ายๆ บ่ต้องใจ๊บ่อหยังนักเจ้า ใจ๊ต่อซีเมนต์ แล้วก็เอาพลาสติกเข้าฮอง เลี้ยงกับกะละมังก็มี เจ้า นี่ลักษณะของแหนแดง มีสองแบบเจ้า แหนแดงมีสองแบบ แหมแบบนึ่งจะเป๋นลักษณะแบบนี้ หนาๆ หน่อย แบบนี้เจ้า อันเนี้ยสามารถวักเอาไปหื้อไก่ หื้อป๋าได้เลย นี่เจ้า เจ้า สำหรับจุดนี้นะเจ้า เป๋นบ่อเลี้ยงกบนะเจ้า โดยตี้บ่อใจ๊กระเบื้อง ใจ๊กระเบื้องมาตี๋ขอบ เอาลงดินแล้วก็ก๋ายเป๋นบ่อกบ เดี๋ยวมาดูตังในนะเจ้า นี่ ตังในก็จะเอาอันกะละมังนะเจ้า มาเป๋นแอ่งน้ำหื้อกับกบ เพราะว่ากบเนี่ยจะชอบทั้งน้ำทั้งดิน ถ้ามีก๋านน้ำหมดก็บ่ได้แหมเจ้า นี่เป๋นลักษณะก๋านเลี้ยงกบของบ้านครูลุงเจ้า เจ้า มาดูตรงจุดนี้ จะเป๋นซุ้มดอกอัญชันเจ้า ก่ำลังขึ้น ก่ำลังขึ้นก้างหลายก้างเลย เพราะว่าบ้านครูลุงเนี่ยเปิ้นจะทำแชมพู ตี้เป๋นแชมพูดอกอัญชัน ก้าเฉพาะบ้านนี่บ่ปอใจ๊เจ้า เพราะว่าต้องสั่งซื้อจากตี้อื่นตวย นี่ลักษณะของก๋านทำก้างดอกอัญชันเจ้า ต๋อนนี้ก่ำลังขึ้นงามเลย อันนี้ก็เก็บไปหลายรุ่นละ ดอกอัญชัน เจ้า สำหรับจุดนี้เป๋นแหมจุดนึ่งนะเจ้า ในก๋านตี้จะอันหื้อผู้ตี้มาเฮียนฮู้ อันนี้เป๋นครกมองนะเจ้า ครกมองต๋ำข้าว อันนี้จะเป๋นครกสมัยแต่ก่อน เป๋นสมัยดั้งเดิมตี้มันบ่มีโฮงสีนะเจ้า คนสมัยก่อนเปิ้นก็จะต๋ำข้าวกิ๋น เปิ้นฮ้องว่าครกมองต๋ำข้าว จะเป๋นลักษณะแบบนี้เจ้า ข้าวตี้ได้ก็จะเป๋นข้าวกล้องนะเจ้า ข้าวซ้อมมือ ก็จะมีคนเหยียบ คนเหยียบเพื่อตี้จะต๋ำข้าว เจ้า สำหรับนายแบบนี่ก็เป๋นลูกบ่าวเจ้า พอดีมาเป๋นลูกเขยบ้านครูลุงเจ้า อันนี้เป๋นวิถีดั้งเดิมเจ้า อันนี้ตางบ้านครูลุงเปิ้นก็อนุรักษ์ไว้ แล้วก็เอาไว้หื้อกับคนตี้มาศึกษาดูงานมาเฮียนฮู้
มันเอาไว้อะ เดียวกั๋นกับอันนี้ก็
แม่น เจ้า อันนี้ก็เป๋นเครื่องโม่ข้าวกล้องนะเจ้า เป๋นเครื่องโม่โดยใจ๊แฮงคน อันนี้ก็เป๋นแหมอันนึ่งนะเจ้า ในก๋านตี้จะเป๋นจุดเฮียนฮู้ของบ้านครูลุง อันนี้นอกจากจะได้ข้าวแล้วก็ยังเป๋นก๋านออกก๋ำลังก๋ายไปตวยนะเจ้า อันนี้เป๋นก๋านสาธิต ส่วนตรงนี้จะเป๋นสวนต้นมะม่วง แล้วก็มีก๋านเลี้ยงไก่ในบริเวณต้นมะม่วงตวยเจ้า โอ้ มีทั้งไก่งวง ไก่เมืองของเฮาตวย ผสมผสานกั๋นหลายอย่างเจ้า มีไก่ตี้ไหนหญ้าจะหมดตี้หั้น เพราะว่าไก่มันจะสับกิ๋นหญ้าหมดเลยเจ้า เป๋นเครื่องตัดหญ้าแบบธรรมชาติ ถ้ามีไก่นะ เจ้า นี่จะเป๋นบริเวณสวนหลังบ้าน ก็จะมีโรงมะม่วง โรงต้นไม้หลายอย่างอยู่เจ้า อันนี้จะเป๋นส่วนนึ่งของบ้านครูลุงนะเจ้า เป๋นสวนเศรษฐกิจพอเพียง เจ้า ถ้าท่านใดจะสนใจ๋จะมาศึกษาดูงานก็ประสานงานล่วงหน้ามาก่อนได้นะเจ้า หวัดดีเจ้า